สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาต้มมาม่าคัพนะคะ เส้นหมี่มาม่าคัพนะคะ กับกะหล่ำปีนะคะ ง่ายๆไม่มีผักอะไรเลยนะคะ ผงปรุงรสนะคะ วันนี้อยากกินนะคะ ก็เลยทำมาม่าคัพเปิดเลยค่ะ ค่ะ ไม่มีอะไรบ้างค่ะ ค่ะ แล้วก็ต้มเส้นไปจ้า ต้มไปต้มไปเลยค่ะ ให้เขาเดือดก่อนจ้า เดือดก็เต้นไปด้วย เครียดก็ต้อง ใส่นี่เลยครับ กินได้ง่าย ไม่ได้โฆษณานะคะ เราอยากทำให้กิน เพราะเราซื้อ มาเราก็ต้องกินนะใช่ไหมคะ ใส่ไปเลยง่ายๆใส่ไปเลยจ้า ใส่น้ำมัน ใครๆก็ทำได้เนาะ อยากกินแบบไหนเราก็เอามาแบ่งปันความรู้ความคิดเห็นในการกินนะคะ ให้น้ำเดือดก่อนนะคะ นี่คือเส้นนะคะ เราก็จะใส่เส้นหมี่นะคะเส้นหมี่ เราใส่ลูกชิ้นก่อนนะคะ ใส่ผักก่อนดีกว่า อันนี้ผักนะคะ ผักอยู่ในตู้เย็นนะคะ เป็นสีนี้แหละค่ะ ประหยัดนะคะ ใส่ลงไป ใส่ลงไปจ้า เอาหมดไหมหมดเลย มีผักกระหล่ำก็ใส่กระหล่ำ มีคะน้าเราก็ใส่คะน้า เราก็ใส่เนื้อลูกชิ้นหมูที่เหลืออยู่ ใส่ลูกชิ้นหมูนะคะ ที่เหลืออยู่ มาม่าคัพนะคะ กับหล่ำปีหมูนะคะ นี่นะคะ ไม่มีอะไรมากเราไม่โรยอะไรทั้งนั้นนะคะ เราจะกินแบบนี้นะคะ กินแบบนี้ไปเลยนะคะ กินง่ายๆ ง่ายๆง่ายๆจ้า แล้วก็ใส่พริกป่นแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ เรียบร้อย วัตถุดิบเราก็มีแค่นี้นะคะ มีของในตู้เย็นเอามา เขาเรียกว่าสวาปามาทำนะคะ สับใหม่ นี่แล้วเราก็ใส่ไปนะคะ ก็จะแบบเป็นกลมๆนะคะใส่เส้นไป ใส่เส้นไปนะคะ มาม่าครับนะคะ ไม่มีอะไรมากนะคะมีกะหล่ำปีลูกชิ้นมาม่า ผงปรุงรสของมาม่าครับนะคะ แล้วเราก็จะมาปรุงข้างนอกเองก็ได้ ร้อนจ้ะ ร้อนมากๆเลย อยากกินแล้วก็มาทำ อยากเผ็ดแล้วก็ใส่พริกป่น ทำง่ายๆนะคะของ เวลาเรา ไม่มีเราก็เอามาทำกินเนาะเวลา ของมันก็แบบไม่มีเวลาไปตลาดหรืออะไรนะคะเราก็มาทำกินแบบนี้ มีของอยู่ในตู้เย็นนะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะสักพักหนึ่งนะคะ ถ้าอยากใส่น้าส้มเป็นคนชอบใส่น้ำซีอิ๊วนะคะ มันจะอร่อยอร่อยนะคะ เหยาะไปนิดนึงนะคะเป็นสีสัน ปึ๊บแค่เดียวแหละ <laughs> แค่เดียวแหละ นี่เห็นไหมเป็นสีสันแล้วค่ะ ไม่ใช่สีปิดแก๊สเลยนะคะ ปิดแก๊สนะคะได้ใจไปเลยจ้านะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มี นี่ เส้นหมี่นะคะ มาม่าครับนะคะมาม่าค่ะสมัยก่อนอะนะคะมันไม่มีอะไรเลยนะสมัยโบราณนะคะ ก๋วยเตี๋ยวนะส้มอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ค่อยได้กินเนาะไม่ค่อยได้กินก็ แม่ก็ขายของ นะหาของขายอะไรอย่างเงี้ย เราจะกินอะไรสักแต่ละอย่างนะคะก็ไม่มีนะคะเราก็ต้องมาทำกินเองนะคะทุกๆอย่างเลยนะมาทำแบบว่าแม่ก็มาผัดให้กินลูกอยากกินซีอิ๊วนะคะก็ผัดใส่ใบตอง <coughs> ขอจามก่อนนะคะ ใส่ใบตองจ้ะใส่ใบตองนะแล้วก็ สมัยก่อนก็จะเป็นแบบเขาจะราดหน้าหรืออะไรผัดเขาก็ใส่พวกใบตองพวกอะไรพวกนี้นะหอมๆนะได้แค่ว่าข้าวเหนียวย่างนะเราก็ภูมิใจแล้วนะคะอิ่มแล้วนะสมัยนี้โอ้ปัจจุบันนี้นะของกินมันมีเยอะนะคะมีเยอะเลยจะกินอะไรก็ได้นะกินอะไรก็ได้สมัยก่อนการหุงข้าวนะคะไม่ต้องใช้ไอ้นี่นะน้าส้มไม่มีนะเตาแก๊สอะไรก็ไม่มี มีเตาถ่านนะคะถ่านก็ไม่มีหรอก แต่ว่าทำยังไงล่ะ ก็เอาเตาเนี่ยตั้ง จุดด้วยฟืนใช้ฟืนนะคะ หม้อตรงนี้นะคะเห็นไหมเราใช้ขี้เถ้านะคะ ทารอบๆหม้อเพื่อป้องกันไม่ให้หม้อเนี่ยดำนะคะ หม้อก็ไม่ดำนะคะเราก็แบบลูบไปแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าพอเสร็จหุงเสร็จแล้วนะคะใช้โดงอ่ะโดงข้าวโดงสมัยนี้เราก็สบายไม่ต้องทำแล้วโดงข้าวอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่านะคะนิดๆหน่อยๆนะคะเดี๋ยวน้าส้มจะตักอันนี้นะคะ สมัยนี้ก็มีทุกอย่างเนาะ นี่เนี่ยเห็นไหมเส้นหมี่ก็เป็นแบบนี้เส้นหมี่มาม่าเดี๋ยวก็ลองกินดู ว่าอร่อยแค่ไหน กินง่ายๆปัจจุบันนี้แต่เลือกกิน เอาของที่ครบสูตรก็หายากไม่มีนะคะเราต้องประหยัด มีอะไรที่ทำทานได้ก็ทำไปเลย เดี๋ยวน้าส้มกันเลยนะเดี๋ยวน้าส้มใส่ซีอิ๊วลงนี่รสชาติจะเป็นยังไงลองใส่ซีอิ๊วดู กินไม่เหมือนใครเขาดอก นี่เราใช้กะหล่ำปีนะคะ โอ้โหกะหล่ำปีนะคะ ตั้งบนนี้เลย นี่ค่ะ สมัยก่อนมาม่าก็ไม่มีไว้ก็ไม่มี มีอะไรล่ะคะ นี่ สมัยนะคะสมัยก่อนค่ะ50ไอ้2 สลึงละ2 สลึงนะคะ ซื้อก๋วยเตี๋ยวได้ชาม นึงนะสมัยก่อนเงินมันค่าเงินไม่เหมือนแบบนี้นะคะอันนี้นะส้มก็จะปรุงแต่งครับ ปรุงแต่งให้อร่อยค่ะ มาม่าครับกะหล่ำปีนะคะ กะหล่ำปีใส่ซีอิ๊วดำเพราะชอบ ใครจะกินเหมือนเราเปล่าก็ไม่รู้นะ นี่คิดทานเองนะคะ สูตรทานเองลองทำดูสิคะ มันจะหอมจ้ามันจะหอมน้ำซีอิ๊ว นี่นะคะเสร็จแล้ว เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วชวนทานชวนชิมเลยนะคะ พริกเผ็ดๆหน่อยนะคะไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรมากนะคะ ค่ะ ไม่ได้โฆษณานะคะเรากินของเราแบบนี้ เราก็เอามาบอกเพราะอุปกรณ์การซื้อวัตถุดิบเราก็ต้องซื้อมาแบบนี้ นะคะสิ่งใดที่เราซื้อได้เราก็ซื้อมานะคะ อันนี้นะส้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เครียดนะคะคลิปเมื่อเช้าก็ ต้องลบเลยนะคะทอดปลาทูนะคะติดค่ะ ไม่บอกกับเด็กงงมาก เลยลบซะเลย ทอดปลาทูไม่เหมาะกับเด็ก ไม่มีอะไรเลย งงมากงงมากนะคะก็เลยเครียดไปหน่อยนะคะก็เลยไม่เป็นไร เราก็ทำคลิปใหม่แล้วกันนะคะ อันนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ร้อนด้วยเนาะ กินง่ายๆสไตล์น้าส้มนะคะ กินง่ายๆสไตล์น้าส้ม ค่ะกินง่ายๆสไตล์น้าส้มนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยนะคะมาม่าคัพกะหล่ำปีลูกชิ้นนะคะ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วน่ากินไหมคะเดี๋ยวเราจะไปกินนะคะไปกินให้ท่านผู้ชมนะคะน้ำลายไหลไปเลยจ้าน้ำลายไหลนะคะ เป็น กระบี่นะคะก็เป็นเส้นหมี่นะคะเส้นหมี่มาม่าคัพนะคะ แล้วก็ลูกชิ้นนะคะ ไม่ใช่มาม่าคัพนะคะลูกชิ้นซื้อมาไว้เหลือในตู้เย็นเราเอามากะหล่ำปีนี่ก็อยู่ในตู้เย็นนะคะ ก็ไม่ประหยัดนะคะลดรายจ่ายไปเยอะเลยนะคะที่เราทำกินนะคะอันนี้ทำแล้วกินเลยนะค่ะก็มาทำให้เพื่อนดูว่าเราอยากจะกินอะไรวันนี้นะคะน้าส้มก็ขอขอบคุณนะคะเพื่อนทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะจงมีสุขภาพแข็งแรงนะคะเดินทางไปไหนก็ขอให้มีสิ่งดีๆมาในชีวิตนะคะบุญรักษานะคะพระคุ้มครองสาธุนะคะไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้าส้มนะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ